สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงแรกของมื้อวันที่ 17 เดือนพฤษภาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่ยาเทวดานะคะ พี่น้องคะครูจันทรเล่ามาแล้วเด้อพี่น้องเด้อครูจันทรมาแล้วงวดที่ผ่านมาแนวทางของครูจันทรเล่าป่ามาให้เข่าทั้งบนทั้งล่างนะคะไปพี่น้องคะ มื้อนี้นะคะ แนวทางของครูจันทรค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันกราบนมัสการนะคะปู่คะ
ตัดแล้วบ่
อันแล้วเด้อค่ะปู่
เจริญพรเด้อเบิ่งแล้วรวย456เบิ่งแล้วรวย channel เบิ่งแล้วรวยมูลานพุทธรับแป้ครับทั่วประเทศเด้อ
ค่ะปู่กราบนมัสการค่ะ
โอ้เจริญพรทั่วประเทศละตึงผู้ถือผู้โทรมา
ค่ะ
แต่ว่าตั้งสาวโรงงานนี่เขาโทรบอกว่า เขาปิดกิจการไหม
เอ้าเหรอคะ
เดี๋ยวตัวเนื้อวันเขาหางานใหม่นะสาวโรงงานโทรมาหาหลายสายโอ้ย จะเรียกน้ำหลวงปู่อยู่ว่าซั่นน้ำครูจันทรว่าซั่น
ค่ะ
78778นี่ละป่าว่าซั่น
ค่ะ
เมื่อสุดท้ายครับป่าวะ
ค่ะ
เนี่ยเท่านั้น4 แสนแล้วเท่าอยู่ ชลบุรี
งวดนี้ติคะปู่
งวดนี้เรา 787ตัวเดียวแล้วเราว่า87แล้วเอาน้ำหลวงปู่เด่นตัวมื้อนั้นเอาตัวละบ่หลายตัวตัวนี้มักว่าซั่นเนี่ย
ได้400,000 โอ้เราคือใจแท้ค่ะปู่
เนอะใจตัวเพิ่นทั้งบุกเพิ่นตัวมากกว่า ป่าสิว่าเป็น7เป็น8ที่หลวงปู่เหนือ กับป่ากับ8ป่ากับ7กับ7 8 7ล่างอย่างเดียววางสิแล้ว
ผู้นี้ติคะปู่ผู้นี้บ่คะ
ผู้นี้ล่ะ
เออได้400,000ว่าติค่ะปู่
ได้4 แสนสาวโรงงานก็ถึง ผู้ละหมื่นสองหมื่น
โอ้สะ
อยู่ตอนหันบ่ได้เฮ็ดงานก็ไปเฮ็ดหมู่ใหม่ตัวมัน
พ่อ
เขาย้ายหนีว่าน้ำที่ท่วมกรุงเทพเขาเลยย้ายหนี
เออพ่อได้ค่ารถไปหางานอยู่เนาะค่ะปู่ ค่าน้ำมันไปหางานอยู่
มันขึ้นก็ท่วมมันว่าปีพวกนี้เขาท่วมเขาถ่ายรูปไว้
เอ้า อันทางปู่มันตกหนักขนาดนั้นเลยติคะน้ำท่วมเลยติคะ
โอ้ยตกหนักแล้วเมื่อวานนี่แหมยังมื้อแลง
เออ
เดี๋ยวมื้อนี้บ่แห้งมื้อนี้บ่แห้งพอเล่นลิ้นนี่ละ
ค่ะปู่
ปอกปอกเป็กปอกปอกเข้าแห้งเปียกแน่นี่ละ
เอ้า
บักเราก็มาแล้วโยมก็ตัวมาหลายสายวันนั้นโอ้เรียกกัน เลขล็อกหลวงปู่ไปทั้งล่างทั้งบนว่าท่าน
ค่ะ
มันมีเจ็ดแล้วมันมีเก้ามันมีศูนย์มันมีแปดเนาะ
มี ของปู่นี่เข้าเกือบทุกคลิปนะคะบางหนึ่งหัน
เออเพราะว่า
ค่ะ
โทรมาหลายสายโทรมาก็ดีใจนะสึก ไม่ต้องเป็นห่วงปู่หรอกปู่นี่ สบายดีป่ะฮะขอเขาได้ อันอีหลอกอยู่ว่าสิล่ะ
เอ
<laughs> อีหลอกจะว่าเก่งอีหลอกจะว่าผม
อ
เก่งจะว่าเหมือนแย่ไข่มดแดงกล้วยไข่มดแดงอยู่หลายแกงน้ำใหม่เต้ไข่มดแดงอุ๊ยคักขนาดเลย
ค่ะ
แต่แนวแซ่บๆตัว
ทั้งเห็ดทั้งหยังว่าติค่ะปู่
เอ้ยบ่อย่างนะปู่บินบาตได้ เป็นห่วงแต่โยมละโยม อันขาดรายได้บ่มีเลยโยมก็ได้โยมก็ต้องพระอาศัยโยมเนี่ยพระก็ได้
ค่ะ
เมื่อคืนนี่เรามาวางสิได้เมื่อคืนนี่
ค่ะ
เรามาจมมาโอ้ย ก็ตีเอารถเพียงนอกว่าบ่ตี แต่โยมก็คักบ่แล้วเราว่า
ค่ะ
ปลากระเก็ดปลากระแปดตัวก็นี่ก็ตีให้ ต้องมันละตีไว้อัน กันไว้ให้ซื้อว่าซั่นเนาะ
เออ ค่ะ
นี่กันไว้ให้ซื้อว่า
ค่ะ
น่ะเรามาเมื่อคืนเราว่า บานี้86เนี่ยวันเราว่า
86ว่าติค่ะปู่
เราว่า86เราว่า ได้ป่ามาคือเก่าแล้วว่าซั่น
ปลาอันใดล่ะคะงวดนี้ค่ะปู่
ไปใส่ไส้แล้วไปใส่ไส้ ตรงไส้ไว้ป่าน้ำท่วมหลาย
อืม
เขางามตรงไส้ตรงซึ่งเฮ็ดป่าตรงซึ่งตรงไส้ได้ โอ้ยได้หกกระตาผลว่าซั่น
ปลานี่หกกระตาติค่ะปู่
ทั้งป่าทั้งหอยทั้งป่าทั้งปูพวกนั้นละ
ค่ะ
ตั้งมื้อเช้านี่ขี่รถไปซื้อโครงไก่นี่โอ้ยสวนสิไปฮอดลบอีกระปูน้อยเจ้ากระปูใหญ่เต็มหนทาง
เออ ค่ะเออ
มันหลายครั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
เมื่อฝนตกนี่สมบูรณ์ตัวจังน้อยก็เฮ็ดปวกวอกเจ้าเฮ็ดใกล้แล้ว
ค่ะเบิดแต่แนวกินเนาะบัดนี้เนาะค่ะปู่
นี่ล่ะเราก็เลยถามว่า อีกตัวไหนอีกแล้วว่านี่วัน เราว่าเอาเลยว่าซั่นเราว่า ลางอย่างเดียวเลยว่าซั่น
ค่ะ ตัว 886นี่ติค่ะล่างอย่างเดียว
เราได้ถามเราแล้ว ว่า เราว่า86ลาง
ค่ะ
บางนี้ อันเทิงๆนี่ เราให้ ตัวเก่าเด้
ตัวเก่า
เราว่าเก่าแม่เก่าแม่
ค่ะ
เราว่าเก่านี่รักร้อย
ค่ะ
9 1 9 1 8
ค่ะ 918ค่ะปู่
ระหว่างครึ่งตัว918ครึ่ง
ค่ะ
พอเราผู้เฒ่าแล้วนะเราเตียว
ค่ะ ค่ะ
ก็ตีให้9 918เป็นสิแหละ
ค่ะ
เรื่องปันนี่
ค่ะ
918
ค่ะ
918 918วันนี้ครับ ปูได้มาเตียว ก็เป็นเราตีให้86ล่าง
ค่ะ
918บน
ค่ะ
ตั้งสิบนจะล่างแต่ว่าเรา918ผู้เฒ่าเก้า
ค่ะ
ใส่ก็เป็นหลังหนึ่งหนึ่งนะเราว่า
ค่ะ
ปลากับแปดปลาเต็มอยู่ตัวปลาน้อยปลาใหญ่มีหมดเด้
ค่ะ
ตึ้งกับปูตึ้งกุ้ง สมบูรณ์ดีว่าแล้วว่า
ค่ะ
กินเอ้ย เจ้าว่าหมกเจ้าว่า ขวเจ้าว่าอ้อมมามาวัดแล้วว่า
ค่ะ
ไปทำบุญ ไก่ปลาสมปลาจอมหลายขนาดปลาแดกหลาย
ค่ะ
ปีนี้ ตอนนี้ความฝันเราว่าเอาตีดีๆได้ว่านี่เรา ก็ได้หกกระตาพอดี
ค่ะเต็มกระตาเลยติค่ะปู่
เออเจ๊ก็ใส่กระตาเดียว
มีแต่ปลาติค่ะปู่
มันก็ผสมกันเนี่ยมีปูเนี่ยมี
อ๋อค่ะ
หอยเนี่ยมีกุ้งเนี่ยแต่ว่าปลาส่วนมากปลาหลาย
ค่ะ
กระตาจะเดินก็มีแต่ปลาคอหลายปลาดุกหลายปลาขาวปลาเข็งเหมือนที่ละ
ค่ะ
เราได้หลาย
ค่ะ
เฮ็ดบ่วัด
ค่ะ
บักโชคบักโชคเฮ็ดกันโชคเรียกกัน เรียกประจำวันเนี่ยวันนี้โอ้เรียกกันจันทร์ที่ทิศเนี่ยวัน
ค่ะ ค่ะปู่
จันทร์ที่ทิศนี่แถวทั้งนี่180เด้อ
180ค่ะ
มันออกวันอาทิตย์บ่
อาทิตย์ค่ะปู่
เออมันแล้วก็1180แล้วก็อยู่กลาง12
ค่ะ
บัดนี้ก็963
963ค่ะ
เออบัดนี้ผู้ที่เตียวเด้อ
ค่ะ
เอาเตียวเลยตัวนี้นะเอาคือเอา636
636
เออนี่ผู้เตียวอยู่ข้างล่างเนี่ย
ค่ะ
636วันนี้ก็ วันนี้ ข้างเทิงนี่เตียว เอา0 018ตัวรอง
018ค่ะตัวรอง
เออตัวรอง018วันนี้ก็เอาตัวสองตัววันนี้
ค่ะ
สองตัวนี้เอา 69
69ค่ะ
แล้วก็32
32ค่ะ
เออตัวนี้ละ
ค่ะ
อันนี้ยันสีทิศเด้
ค่ะปู่
ยันสีทิศเลขยันสีทิศ ยันสี่ทิศ
ค่ะ
อันนี้เลขสี่ทิศเรียกว่าเลขสี่ทิศ
ค่ะ
เลขสี่ทิศนี่ผู้เอา มันเอาเก้านี่ตั้งเก้าแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งแล้วก็สอง สาม สี่ ห้า หก เอา93
อันแรกนี่93ค่ะ
แล้วก็15
15ค่ะ
ยันสี่ทิศแล้วแต่ว่า อันมันมี 93แล้วก็แถวกลางนี่04
ค่ะ
แล้วก็62
ค่ะ
แถวกลางมานี่แถวตรงลงมานี่คือ93กับ15
อ่า ค่ะ
วงกลมกับ15กับ คืออะไรลงมากับ93 04 15 62นะ
ค่ะ อันปูวงกลม15กับอิหยังคะ
กับ93
ค่ะ
กับ93
ค่ะ
เรียกกันนั่นเพิ่น ก็เจ้าถือหลายอยู่เด้เรียกกัน ในเหรอ
เลขใน ค่ะ
เพิ่นให้มาเราเรียกว่านี่ก็เลย
อ่า บางหนึ่งที่ปู่ให้มาเท่าใดกับตอนนั้นปู่ให้076หรือเปล่าคะแม่นอันนี้บ่ ค่ะ
ศูนย์ ศูนย์เจ็ดก็จะเอาหกเป็นเก้าไหม
โอ้ค่ะปู่
60กับ70นั่นก็จะว่าสิ
ค่ะ วันนี้เพิ่นให้มาตัวใด
บางตัวบางตัว ให้มาแล้ว
ค่ะตัวใดคะ
เพิ่นให้มานี่896
896ค่ะ
โอ้896กันสองตัวนี้18
18ค่ะ
สามตัวนี้896
ค่ะ
896
จ้าปู่
เพิ่นให้มาแล้วเพิ่นให้มาตั้งขึ้น
ค่ะ
ในเรียกใน
จ้าปู่
สองตัวก็จับออกกันลงออกกันรอดแต่ว่านี่ละ ตะบุญผู้มัก เลขน้ำเพิ่นนี่คือ86กับ96นี่ละ
ค่ะปู่
มันก็คล้ายๆกันอยู่นี่
แม่นค่ะปู่
กับอันจันทร์สี่ทิศเนาะ
แม่นค่ะ
จันทร์สี่ทิศก็มี8มี9มี6เด้
ค่ะ
มันเคยมาเนี่ยย่านซีทีนี่มันมา63เนี่ย
ค่ะปู่
มันออกอย่างมันออก963นี่มันตัวไหน
ขน่อยลืม
5ที่ 5 5 563เนาะ
ค่ะ
ว่ามันออก563นะ
ค่ะ
นี่แหละมันสิมาข้องเก่าแล้วนี่
ค่ะ
เป็นมอนครูจันทรทรายเขาตะกี้3กอง
แม่น
39
เป๊ะๆเลยนั่นนะคะตัวนั้น
เปเป3ตัวเลยตัวนั้น
ค่ะ
มันได้ฟันเกี่ยวแล้วยิงเข่าตัว
ค่ะ
แต่ว่าป่าเนาะป่าก็แม่นแล้วเนาะป่าเนาะ
ปลานี่ก็แม่นเลยค่ะปู่
ป่าก็แม่นแล้วครูจันทร
อันพอดีเวลาเป๊ะเลยค่ะปู่คะ
เดี๋ยวจะให้ฟัน FC
ค่ะ
ทั่วประเทศเด้อ FC เบิ่งแล้วรวยเสียหกเลย channel กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้เพิ่น แล้วผู้โชคก็โชคผู้ว่าโชคก็สู้ต่อไป
ค่ะ
ปีนี้อันตรายปีนี้โอ้ฟ้าผ่าฮอดต้นบักตาลไม่อยู่บ้านเว้ย
โอ้ค่ะปู่
ก็บ่บอกตัดสิหมดเลยต้นบักตาล
ค่ะ
อยากเลยมันไปพาต้นบักตาลลุกบึ้มๆเลย
ค่ะ
อยู่น่าเสียกับพาเฮียนคนใหม่หมดเลยบ่มีคนอยู่ว่าซั่น
โอ้ยโชคดีเนาะค่ะบ่มีคนอยู่
ว่ามันพามันอันตรายดีก็ฝ่าก็ฝน
ค่ะ
เนี่ยก็มีความสุขความเจริญระมัดระวังเอาเด้อโยมมันก็ แต่งูกล้วยมันก็ยังพา
ค่ะ
ระมัดระวังให้พุทโธเพิกธัมโมเพิกสังโฆเพิกพุทธจริตธรรมจริตสังฆจริตละหลีกออกไปตัวร้ายทั้งหลายสิ่งร้าย ทั้งหลายพระวิบัติทั้งหลายก็สร้างมันก็สร้างแล้ว
ค่ะ
ออกจากญาติโยมไปให้คุ้มครองคุณพระคุณเจ้าคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณพระรัตนตรัยแก้วนี่ละสามอย่างนี่ละพุทโธธัมโมสังโฆนี่ละ
ค่ะ
คุ้มครองแล้วก็ให้สุขๆมันๆวันที่1เนาะ
1 มิถุนายนค่ะ
1 มิถุนายนเนี่ยลง
ค่ะ
คนกับวานเขาเซลๆน้ำท่วมเปียดๆแล้ว
<laughs> ค่ะปู่
แต่เดี๋ยวตน
ค่ะ
แล้วก็มีความสุขความเจริญกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้เราด้วย หลับมีอย่างไรคนอีกโทรมาเอาอีกดอกก็มาถามว่า
ค่ะปู่
แล้วกดไลค์กดแชร์ผู้ใดกดก็เห็นคลิปนี้ไปเอาอีเด้อครูจันทรมาแรกๆถือดีเด้อ
แม่นค่ะปู่
วันนี้เล่าละมันขึ้น
ค่ะ
ปลา มีปลาละปลาหกกระตาวัน
ค่ะ
ปลาหกกระตาเราตีให้6886แล้วมันท่านอยู่ของเสียอยู่เนาะ
ค่ะปู่
แอดมินเดินทางปลอดภัยกันเด้อให้คนกดไลค์กดแชร์
ค่ะ
ตามไป ให้มีความสุขความเจริญยังไงก็พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะ
จ้าปู่
เรียกก็อาศัยไม้พายกันละ
ค่ะ
เสียก็อาศัยปลา
ค่ะ
พระอาศัยโยม
แม่นค่ะปู่คะ
นึกว่าถือได้ผ้าดิกันว่ามีโยมกันแล้วได้ศาสนาสิเจริญ
ค่ะปู่
ในกองคือมีแต่โยมได้สั่ง
ค่ะ
พระหาเนี่ย พระมีแต่ว่าพระเป็นผู้
ค่ะ ขอบคุณปู่นะคะ กราบนมัสการนะคะ ปู่สาธุค่ะ
เจริญพร เจริญพร
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะ แนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะ พี่น้องคะ ครูจันทรเล่ากับมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ฝันปู่เราฝันแบบเก่านะคะ ฝันว่าครูจันทรเล่าไปทงหน้านะคะ เขางาม มีทั้งเขาทั้งอิหยัง ทั้งปลาทั้งอิหยัง เล่างวดนี้เล่าได้ปลาทั้งปลา ทั้งกุ้ง ทั้งปูร่วมกันหกเข่งเลยนะคะ พ่อพี่น้องคะ ได้หลายนะคะ งวดนี้ได้หลายเลยนะคะ เราก็เลยมาบอก 918 แล้วก็ล่าง 86 นะคะ พี่น้องคะ 918 กับล่าง 86 แล้วก็เลขลับค่ะ 896 กับ 18 เด้อพี่น้องเด้อ 896 แล้วก็ 18 นะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้อง แคปหน้าจอชุดนี้ไว้นะคะ เพราะว่าปู่เราก็มีอีก เลขยันต์สี่ทิศกับเลขสี่ทิศนะคะ ยันต์สี่ทิศงวดที่ผ่านมานี่ก็เข้านะคะ พี่น้องคะ เข้า 87 ตรงๆ นะคะ พี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอนะคะ บัดนี้นะคะ สำหรับชุดนี้ ยันต์สี่ทิศแล้วก็เลขสี่ทิศนะคะ พี่น้องคะ ยันต์สี่ทิศ ยันต์สี่ทิศเนี่ย แถวแรก 180 แถวกลางนะคะ 2 ค่ะ แล้วก็แถวล่าง 963 ปู่จับคู่ 36 636 นะคะ 636 018 69 กับ 32 ปู่เราเน้น 636 นะคะ ตัวรองนี่ 018 ค่ะ พี่น้องคะ บัดนี้เลขสี่ทิศมี 93 04 15 กับ 62 ปู่เน้น 93 กับ 15 นะคะ พี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้อง สองอย่าง ถ้าเขียนในใบเดียวกันเนาะ มันก็สิตัวเลขมันสิน้อยนะ แอดย้านพ่อแม่พี่น้องเหลียวเบิ่งบ่ชัด แอดได้เขียนแยกเป็นสองใบนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางจากปู่ยาเทวดา ครูจันทรนะคะ พี่น้องคะ อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะ พี่น้อง ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ สำหรับการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆ แบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดี